สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวกูมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ @jd25 คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันวันนี้ครับก็ยังอยู่กันที่รายการทีมชาตินะครับฟุตบอลเยอะแยะมากมายให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์ผมเองก็จัดมาให้เหมือนเดิม3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยวันนี้ครับอังกฤษจะเปิดบ้านพบเจอกับอันดอร่าคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยก็เป็นอังกฤษนะครับที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าในทุกๆครั้งเล่นในบ้านเจอทีมนี้ที่ไรเนี่ยต้องบอกว่าตบยับตลอดเหมือนกันถ้าพูดถึงผลงานนะครับก็อังกฤษแหละครับที่ค่อนข้างดูดีกว่ายังไม่แพ้ใครในกลุ่มนะครับและก็ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวสถิติการเล่นเกมในบ้านก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วต่างจากทางด้านของอันดอร่านะครับนอกจากที่ ranking ของโลกเนี่ยมันดู drop กว่าผลงานก็ไม่ดีครับยังไม่ชนะใครในกลุ่มนะสะกดคำว่าแพ้อย่างเดียวเกมเยือนก็ยังน่าเป็นห่วงสำหรับวันนี้ครับก็ไม่เถียงเลยครับว่าฟอร์มศักยภาพของทีมนะครับหรือกระแสที่มาวันนี้ครับต้องยกให้อังกฤษเลยนะแต่ประเด็นคือว่ากระแสเนี่ยแรงจริงแต่ก็มีการขยับลงมาบ้างเพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่นี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับเลือกสวนกระแสมองอันดอร่านะครับจะดีกว่าวันนี้ครับอังกฤษชนะแน่แต่ผมมองว่าไม่ถึง5ประตูอย่างแน่นอนส่วนคู่ที่2นะครับอาร์เมเนียจะพบเจอกับทางด้านของโปรตุเกสสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยก็เป็นโปรตุเกสนะครับที่มักจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีกว่าแต่ก็ไม่เคยชนะขาดเลยแม้แต่นัดเดียวนะครับถ้าวัดฟอร์มจากสถิติการเล่นณเวลานี้ครับก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับที่ค่อนข้างดูดีกว่ารวมถึงการเล่นเกมเยือนด้วยต่างจากทางด้านของอาร์เมเนียเนาะสถิติล่าสุดก็ยังดูไม่ดีครับส่วนมากจะแพ้รวมถึงการเล่นเกมในบ้านแน่นอนครับสำหรับวันนี้ถ้าเรามองเรื่อง ranking ของโลกนะครับหรือศักยภาพตัวนักเตะในทุกตำแหน่งโปรตุเกสดูดีกว่าแต่ประเด็นคือว่ากระแสที่มาเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเลือกยากเนาะเพราะเทียบจากสถิติเนี่ยโปรตุเกสกระแสนี้จบไม่ค่อยสวยครับทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคู่นี้ครับผมอยากให้ทุกคนเลือกมองสกอร์สูงไว้อุ่นใจที่สุดนะครับและคู่สุดท้ายนะครับออสเตรียนะครับเปิดบ้านพบเจอกับไซเปรัสเราจะไปพูดถึงสถิติกันพบเจอกันมาแล้วกันเพราะว่ามันย้อนลึกจนเกินไปแต่ถ้าวัดฟอร์มณเวลานี้ครับแน่นอนครับเป็นเจ้าบ้านออสเตรียที่มีผลงานที่ค่อนข้างดูดีกว่ารวมถึงเกมในบ้านค่อนข้างดุดันครับรวมไปถึงเรื่องเกมรุกเรื่องเกมรับด้วยต่างจากทางด้านของไซเปรัสนะครับที่ผลงานตอนนี้ค่อนข้างแย่นะครับเกมเยือนเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับหลุดแพ้อยู่เป็นประจำสำหรับคู่นี้ผมไม่คิดเยอะแล้วกันครับถ้าเรามองเรื่อง ranking ของโลกณเวลานี้ครับเรื่องฟอร์มการเล่นศักยภาพของทีมครับบวกกับกระแสที่มาในวันนี้ด้วยนะครับเลือกมองได้เลยที่ทางด้านของเจ้าบ้านออสเตรียครับติดแรงหน่อยครับแต่มีดีให้เห็นแน่3คำไปถึงอย่างแน่นอนครับ3คู่ที่ผมคัดสรรมานะครับให้มองทางด้านของอันดอร่าสกอร์สูงโปรตุเกสและมองไปทางด้านของออสเตรียนะครับถ้าเกิด3ทีมนี้นะครับยังไม่มากพอสามารถ @jd25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ ครอบครัวกูมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับก็ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วกันก่อนจะจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ